นิ่มตกงานโควิดได้กลับมารออยู่บ้านเงินเก็บก็เริ่มแบบหมดลงก็เลยไปเห็นกระชังน้ำเงินเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นปูตัดสินใจเงินก้อนสุดท้ายลงหกร้อยคู่ปูตายไปครึ่งนึงเฮาก็ตกใจเพราะว่าเฮาบ่มีความรู้ในการเลี้ยงอะแรงโซเชียลก็เลยเฮ็ดให้คนนี่รู้จักฟาร์มปูนาเกิดขึ้นบ่อกระชังเนี่ยคุณให้ลูกค้าที่ต้องการพ่อแม่พันธุ์บ่อดินนี่คือเพื่อจะรองรับลูกค้าช่วงหน้าหนาวปูมันหายากหลักๆเป็นพ่อแม่พันธุ์จ้ะอันที่สองจะเป็นปูกิโลจ้ะอันที่สามก็จะเป็นแปรรูปแปรรูปของนิ่มจะเป็นปูดองน้ำปลาจะส่งออกต่างประเทศส่วนที่สี่ก็จะเป็นอุปกรณ์การเลี้ยงในอยู่บ้านในอยู่กับครอบครัวเลยจ้ะรายได้ที่เขามาโดยที่เฮาแบบบ่ได้ตั้งใจต้องการขนาดนี้ต่อเดือนมันก็จะสวิงเนาะจ้ะสูงต่อเดือนก็คือของนิ่มได้อยู่ที่แสนเจ็ดถึงแสนแปดหรือบางเดือนถ้าปังสุดก็ประมาณ สองแสน บาท
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีจ้ะชื่อนิ่มจ้ะเป็นเจ้าของฟาร์มปูนาคุณนิ่มจังหวัดอุดรธานีอยู่ตำบลนิคมสงเคราะห์ทางออกหนองบัวลำภูจ้ะหลักกิโลเมตรที่สิบห้าจ้า
ที่มาของฟาร์มปูนาคุณนิมครับ
เริ่มแรกเลยจ้ะนิ่มตกงานโควิดคือนิ่มเนี่ยเฮ็ดงานเป็นงานฟรีแลนซ์ตอนนั้นก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่พอโควิดมารอบแรกก็ถูก cancel work permit ได้กลับมารออยู่บ้านเดี๋ยวเดือนสองเดือนอาจจะได้บินอันนั้นคือความคิดตอนนั้นนะจ๊ะเพราะว่าเขาบ่คิดว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นพอมาอยู่บ้านได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนก็บ่มีวี่แววที่จะได้ไปแล้วเงินที่มีเป็นเงินเก็บของนิ่มเนี่ยก็เริ่มแบบ หมดลงมีแต่รายจ่ายแต่บ่มีรายรับตอนนั้นคิดแค่ว่าจะลงทุนอิหยังสักอย่างนึงแต่มองมองทุกอย่างเลยอยากเปิดร้านอาหารอยากเปิดร้านเสื้อผ้ามันก็กลายเป็นว่าขนาดร้านอาหารก็บ่ได้ให้นั่งร้านเสื้อผ้าขนาดเฮาเป็นคนมักซื้อเสื้อผ้าเฮาก็บ่ซื้อ เผอิญว่าแม่เนี่ยก็เลยเล่น เฟสบุ๊ค แกมักแชร์ เฟสบุ๊ค อะจ้ะแชร์พวกเกี่ยวกับพวกเกษตรกรพวกเนี้ยเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูแบบนี้ขึ้นมาก็เลยไปเห็นกระชังสีน้ำเงินเป็นแบบนี้ก็เลยเข้าไปเบิ่งว่าแม่แชร์อีหยังตอนแรกเฮาบ่ได้คิดว่าเป็นปู พอเข้าไปปุ๊บอ๋อมันเป็นปูเพิ่นเลี้ยงปูน้ำใส ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนิ่มบ่ได้สนใจว่าปูมันเลี้ยงแบบใดมันตายจั่งใดบ่ได้สนใจแค่จะเอามาไว้ให้พ่อเลี้ยงเพราะว่ามันมีพื้นที่ว่างอยู่หลังบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งไร่ พอไปศึกษาพอไปคุยไปคุยมาเออปูมันออกลูกได้หลายนะปีนึงมันออกลูกได้ขนาดนี้เท่านี้แล้วก็อายุการใช้งานมันก็ประมาณปีครึ่งถึงสองปีนิ่มก็เลยคิด คิดในแบบของนิ่มเองว่าเฮาสิต่อยอดมันจั่งใดอะลูกมันหลายแบบนี้เลี้ยงได้ขนาดนี้กิโลขนาดนี้ สรุปก็เลยหาตลาดเองลองไปถามตลาดว่า ถ้าเลี้ยงเนี่ย พี่จะรับซื้อหนูบ่ แต่แต่ว่าบ่ได้เป็นปูสด จะเป็นแปรรูป อย่างเช่นน้ำพริกปูดอง แล้วก็ปลาร้าปูอะไอ้ที่เราคิดขึ้นมาว่าเป็นแปรรูป ซึ่งนิ่มก็มีหมู่ที่อยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็เปิดร้านเอเชียมาร์ทหรือว่าเป็นร้านอ่าของไทยนี่ล่ะจ้ะที่รับจากไทยเนี่ยไปขายอยู่นั่นก็เป็นพวกของป่าของหยังของทั่วไปบ้านเรานิ่มก็เลยตัดสินใจทักเข้าไปหาว่าพี่หนูจะเฮ็ดปูดองเนี่ยส่งพี่พี่รับบ่แล้วก็ปูสดเพิ่นบอกว่าเพิ่นรับแต่ตอนเนี้ยเพิ่นรับของไทยบ่ได้เพราะว่าบ้านเราบ่มี อย.บ่มีอิหยังให้เพิ่นไอ้เรานี่บ่เคยเฮ็ดของส่งออกอยู่แล้วเราก็เลยหาโรงงานโรงงานแบบหลายๆโรงงานได้มาประมาณสามโรงงานสี่โรงงาน ไปถามแต่โรงงานเนี่ยต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องจ่ายค่านั้นค่านี้ไอ้เราก็อ้าวเราต้องมีต้นทุนอีกแหละ ถ้าเกิดว่าเราจะให้โรงงานรับเฮ็ดแม่นบ่จ๊ะก็เลยตัดสินใจโอเคพี่นิ่มจะเฮ็ดเพิ่นก็เลยบอกนิ่มว่าพี่บ่รับนะสิบโลยี่สิบโล พี่รับต่อครั้งนี่คือสองโลสองร้อยโลถึงห้าร้อยโล up ซึ่งนิ่มก็คิดแล้วเดือนหนึ่งมันต้องใส่ปูเนี่ยเป็นตันแล้วเราบ่เคยเลี้ยงปูเราไปหาปูมาจากเราต้องไปขุดปูบ่ แล้วเราจะไปขุดมาจากไหนเดือนละตันก็เลยตัดสินใจ มาหาฟาร์มปูที่เราสนใจนี่แหละ ถามเพิ่นเลยว่าพี่หนูอยากได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อยากได้หกร้อยคู่ ต้องใส่บ่อจักบ่อพี่เขาก็แนะนำมาจ้ะตัดสินใจเงินก้อนสุดท้ายเงินสองแสนบาทนิ่มก็เลยเฮ็ดเลย หลังจากที่ลงหกร้อยคู่ปูตายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> พอปูตายแค่นั้นเลยจ้ะเฮาก็ตกใจเพราะว่าเฮาบ่มีความรู้ในการเลี้ยงอะก็เริ่มเริ่มหาความรู้แล้วเลี้ยงจั่งใดถึงจะรอดและปูที่ตายเอาไปเฮ็ดหยัง แม่เป็นคนมักเฮ็ดอาหารแกก็เลยตำไว้เหมือนการถนอมอาหารแกตำเฮ็ดเป็นเนื้อปูแล้วก็แช่ฟรีซไว้ แล้วตอนนั้นพอเปิดฟาร์มเงินก็ที่มีก็บ่เหลือฮอดสามเดือนก็เลยตัดสินใจเออแล้วเราสิเฮ็ดอิหยังเนี่ยถึงจะมีรายได้เข้ามารอดถึงหกเดือนที่จะเลี้ยงปูแล้วส่งโรงงานเพิ่น ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านอาหารพื้นบ้านที่เอาปูที่ตายนอกน้ำพวกนี้ละจ้ะไปแปรรูปไปเฮ็ดป่นปูเอาะปูจี่ปูให้ลูกค้าแรงปากต่อปากแรงโซเชียลก็เลยเฮ็ดให้คนนี่รู้จักในการเช็คอินฟาร์มปูนาเกิดขึ้น ก็เลยมีลูกค้าเข้ามาหลายๆหลายๆคนเข้ามาจากหลายทาง รายได้ตอนนั้นก็ได้มาจากอาหารร้านอาหารจนอาจจะดังในโซเชียลจนมีลูกค้าทางหนองคายเพิ่นทักเข้ามาอยากได้พ่อแม่พันธุ์ห้าสิบคู่ เฮาก็เออไหนๆเฮาก็มีปูหลายแหละ ก็อยากได้ลูกค้าพร้อมส่วนหนึ่งอยากให้เป็นเหมือนการตลาดโดยส่วนหนึ่งก็เลยตัดสินใจขายให้เพิ่นเพิ่นแบ่งขายให้เพิ่นซื้อมาในราคาคู่ละแปดสิบบาทก็ขายให้เพิ่นในราคาคู่ละแปดสิบบาทเพื่อต้องการลูกค้าต้องการเฮ็ดการตลาดเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงจั่งใดหาวิธีเลี้ยงเฮาบ่เคยเลี้ยงปูเลยก็ได้แค่แนะนำแบบนี้แบบนี้เท่าที่เฮามีความรู้มาแบบนิดหน่อย กลายเป็นว่า เว้าให้ลูกค้าสนิทกัน แล้วก็ถูกคอกัน ก็เลยตัดสินใจงั้นพี่เอาคู่มือที่หนูได้มาเนี่ย ไปถ่ายเอกสาร แล้วก็เอาให้เพิ่น เลยกลายเป็นว่าเป็น partner กัน เพิ่นก็เลยเพิ่มไปอีก สามสิบ คู่ เป็น แปดสิบ คู่ คือมื้อนั้นนิ่มมีรายได้เข้าฟาร์มเนี่ยจากพ่อแม่พันธุ์เนี่ย หกพันสี่ หกพันสี่ร้อย บาท ก็ ก็ดีใจก็เลยโพสต์ลง เฟซบุ๊ค เลย โพสต์ลง เฟซบุ๊ค แค่นั้นแหละ ลูกค้าก็ทักเข้ามาแบบ หมู่ก็ช่วยแชร์แหน่ ในแรงโซเชียลนะคะ แล้วก็มีลูกค้าทักเข้ามาเลยว่าต้องการแบบนี้ ต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ต้องการกระชัง ต้องการนั่น ต้องการนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการน่ะ นิ่มหามาขายให้หมดเลย หลังจากมื้อนั้นนิ่มก็เลยมีอุปกรณ์การเลี้ยง แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ แล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับปูเนี่ย ขายให้ลูกค้า ง่ายๆเลยค่ะ คือตลาดเขาหาต้องการอิหยัง เราหาให้เพิ่น เราก็ได้เงินตรงนั้นเอาเข้ามา นิ่มก็ยึดหลักตรงนี้ไว้ จนถึงทุกมื้อนี้รายได้ก็เข้ามาทุกเดือน ก็จนเป็นรายได้หลักไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นฟาร์มปูนาคุณนิ่ม
ปัจจุบันมีการเลี้ยงปูจักรูปแบบ มีการจัดการอย่างไรครับ
ของฟาร์มนี่มีอยู่สองรูปแบบจ้ะ มีเป็นบ่อดินแล้วก็เป็นบ่อกระชัง บ่อกระชังเนี่ยเพื่อแบบพุ้นให้ลูกค้าที่ต้องการพ่อแม่พันธุ์ผสมพันธุ์ให้เพิ่น แล้วก็ปรับสภาพน้ำให้เพิ่น บ่อดินนี่คือต่อยอดเพิ่มผลผลิต เพื่อจะรองรับลูกค้า ที่ช่วงหน้าหนาวปูมันหายาก เราก็จะมีปูเก็บตลอดทั้งปี ถ้าเรามีบ่อรองรับ บ่อดินประมาณหกล็อกจ้ะ เฮ็ดเป็นล็อกล็อกหกล็อก พื้นที่หนึ่งงานจ้ะ อันนี้ถ้าเป็นบ่อกระชังจะมีอยู่สิบบ่อ ขนาดก็สองคูณสี่ แปดบ่อ แล้วก็สามคูณห้าอีกสองบ่อจ้ะ
ปัจจุบันช่องทางการสร้างรายได้ของฟาร์มปูนามีจักรูปแบบครับ
ของนิ่มมีสี่รูปแบบ อืม รูปแบบแรกของนิ่มก็หลักๆเป็นพ่อแม่พันธุ์จ้ะ เป็นพ่อแม่พันธุ์ลูกค้าก็จะเป็นทั่วไป หรือคนที่อยากเลี้ยงปู อยากหารายได้เสริมและรายได้หลัก เพิ่นมาซื้อปูของเราไปไปเลี้ยง เพราะว่าการซื้อปูที่อยู่นำฟาร์มเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นฟาร์มนิ่มหรือว่าฟาร์มอื่นๆเนี่ย เพิ่นจะให้ความรู้ได้ดีกว่าที่เราไปแบบหาความรู้เอง อันที่สองจะเป็นปูกิโลจ้ะ ปูกิโลนี่ส่วนมากจะเป็นร้านอาหาร ร้านตำบักหุ่งทั่วไป แล้วก็โรงงานจ้ะ อันที่สามก็จะเป็นแปรรูป แปรรูปของนิ่มจะเป็นปูดองน้ำปลาจ้ะ จะส่งออกต่างประเทศ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าขาจรทั่วไปที่สั่งเข้ามาในเพจ เราก็รับออเดอร์แล้วเราก็ส่งจ้ะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นอุปกรณ์การเลี้ยง กระชังพวกเนี้ยจ้ะ แล้วก็เป็นพวกฝนเทียมพวกนี้เลย อืม
เฉลี่ยรายได้ต่อเดือนจากการเลี้ยงปูครับ
รายได้ต่อเดือนมันก็จะสวิงเนาะจ้ะ มันก็จะมีรายได้ที่สูงกับกับน้อย ไอ้สูงต่อเดือนก็คือของนิ่มได้อยู่ที่แสนเจ็ดถึงแสนแปด หรือบางเดือนถ้าปังสุดก็ประมาณสองแสนบาท ถ้าต่ำสุดน้อยสุดก็อยู่ที่หมื่นแปดถึงสองหมื่นบาท
รูปแบบการเฮ็ดตลาดของฟาร์มครับ
มีอยู่สองรูปแบบค่ะ ในการตลาดก็คือมีออนไลน์ ออนไลน์ของนิ่มก็จะมีเพจอยู่แล้ว ในแฟนเพจ เวลาที่นิ่มมีมีปู อาจจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ปูทองหรือว่าอาหารแปรรูปพวกนี้จ้ะนิ่มก็จะโพสต์ใน เฟซบุ๊ค อยู่แล้ว แล้วก็จะมีคนแชร์แฟนเพจเพิ่นก็จะแชร์ให้ ก็จะได้รับออเดอร์จากทางนั้นสองก็จะเป็นลูกค้าขาจรทั่วไป walk in เข้ามา เขามาซื้อโดยตรง หรือว่าผ่านทางเห็นป้ายเขามาซื้อประมาณนี้จ้ะแล้วก็ปากต่อปาก แล้วก็การที่นิ่มหาตลาดเองพร้อม ก็คือหาติดต่อโรงงานที่เพิ่นรับแปรรูปเกี่ยวกับปูนำแน่ แล้วก็หาตลาดในช่องทางที่เราเห็นใน เฟซบุ๊ค ทั่วไปจ้ะ อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดเราก็สามารถโทรหาเขาแล้วก็ทักเข้าไปหาเพิ่นได้ว่าต้องการผลผลิตของเราบ่เราก็จะแนะนำผลผลิตของเราไปว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ ถ้าเพิ่นสนใจเพิ่นก็จะติดต่อกลับ
ข้อดีครับตั้งแต่มาเลี้ยงปูรู้สึกจั่งใดครับ
ข้อดีของนิ่มที่ที่เลี้ยงปูเนาะจ้ะเปิดฟาร์มปูนากะ อย่างแรกเลยคือรายได้ที่เข้ามาโดยที่เราแบบบ่ได้ตั้งใจต้องการขนาดนี้ สองได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวเลยจ้ะได้กินข้าวกับพ่อกับแม่ซุมื้อจากที่เราอยู่ไปเฮ็ดงานแล้วกลับมาปีหนึ่งสี่เทื่อจั่งซี้จ้ะ แล้วก็ข้อสามก็เป็นนายจ้างเจ้าของบ่ต้องไปเป็นลูกจ้างบ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใดเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของให้มันไกลที่สุด
อ่ามุมมองการเป็นผู้หญิงกับการทำเกษตรครับ
มันก็ดีอะมันมันบ่มีขีดจำกัดอะทุกงานอะขอแค่เราเฮ็ดแล้วตอบสนองกับเราว่าเราเฮ็ดหม้องนี้แล้วมันโอเคมันสบายใจแล้วมันบ่ได้แบบเฮ็ดให้เราเดือดร้อนมันก็โอเคอะ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มครับ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มของนิ่มก็อยู่ในเพจเลยเด้อจ้ะฟาร์มปูนาคุณนิมค่ะแล้วก็เป็นเบอร์โทรค่ะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก หก สอง แปดค่ะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรก็จะแจ้งอยู่ในเพจเลยทุกอย่างถ้าเขามาในเพจนิ่มก็จะเป็นคนตอบตอบทุกอย่างตอบคำถามทุกอย่างจ้ะเป็นคนตอบเพจเอง